ชาวราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ ดวงชะตาของชาวราศีกุมในช่วงครึ่งปีหลังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแนวโน้มดังนี้ ภาพรวม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ชาวราศีกุมจะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิต ในช่วงครึ่งปีแรกอาจจะมีการเผชิญหน้ากับความท้าทายหลายอย่าง ในช่วงครึ่งปีหลังดวงชะตาจะดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้น ด้านการงาน ราศีกุมจะมีการทำงานที่มีพลังมากขึ้น หลายสิ่งที่ไม่เคยทำจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง มีผู้ใหญ่ให้ความไว้ใจในความสามารถมากขึ้น โดยเฉพาะงานที่เป็นตัวแทนของพระราหูอย่างเช่น งานต่างประเทศ การเดินทางไกล งานที่ต้องใช้สื่อโซเชียลเยอะๆจะส่งผลดี ด้านการเงิน ในช่วงครึ่งปีแรกจะต้องบริหารจัดการการเงินอย่างรอบคอบ เมื่อใดที่ราหูเข้าสู่ตำแหน่งดาวเกษตร ชาวราศีกุมสามารถคาดหวังที่จะได้พบหนทางใหม่ๆ สู่ความมั่งคั่งและความสำเร็จผ่านความสามารถพิเศษเฉพาะตัว และสัญชาตญาณอันเฉียบแหลมของคุณได้เลย ด้านความรัก คนโสดมีเพื่อนรุ่นพี่แอบส่งข้อความมาให้ความสนใจ คนมีคู่ความรักกันด้วยความเข้าใจแต่อย่าคิดเปลี่ยนนิสัยของกัน ด้านสุขภาพ เรื่องสุขภาพโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวยิ่งต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่าปกติ ปีนี้เป็นปีแห่งการออกกำลังกาย คำแนะนำ มั่นใจและปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ขอแค่อย่าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขหรือธุรกิจสีเทาเท่านั้นเอง ทั้งนี้การทำนายดวงชะตาเป็นเพียงแนวทาง ควรใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจและไม่ควรประมาทในการใช้ชีวิตต่อไป